ทุกคนได้มาแล้วปลาร้าหอมมาก แซ่บเป็นแซ่บบ่เอา เอามาแล้วชิมกันดู
ไงนัวไหม
อืม นัว อืม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่จันทบุรีนะคะ หาดคุ้งวิมานค่ะ เราก็จะมากินเนี่ยส้มตำแม่ค้ากำลังสั่งส้มตำปูปลาร้านะคะ แบบแซ่บๆนัวๆกันริมทะเลแบบนี้เลยดูดูวิว วิวหลักล้านนะทุกคน
มีของกินเยอะเนาะ
ของกินเยอะมาก
อืม เยอะเลยอ่ะ
ค่ะ ไม่หวานมากนะคะ
ไปรับมีดมาแล้ว
อ๋อ นี่เขามีไก่ย่างด้วย
ข้าวเหนียวก็มีนะคะ
มีข้าวเหนียวไก่ย่างด้วยนะทุกคน
ดูก่อนได้จ้ายังแต่จ้าก็มีนะคะ
อืม ได้ปูตัวทุกคนได้มาแล้วปลาร้าหอมมาก แซ่บเป็นแซ่บบ่เอา เอามาแล้วชิมกันดู
ไงนัวไหม
อืม นัว
โอ้โหบรรยากาศ
กินส้มตำ
นี่ริมฟุตบาทเลย
อืม อื
อืม
ม เลิศแม่ค้าบอกเลิศ อืม ดูเขาให้ปูมา ตัวหนึ่งเลยนะ ปูนา
เหรอ
ใช่ สดมากดูดิ
อืม
อืม เดี๋ยว กินกับปูกัน <laughs> ขอกินกับปูหน่อยเด้อ
อืม
อืม เลอะทุกคลิปอ่ะ อืม อืม ปูเขาสดมากอ่ะ ไม่ได้ปูดอง หรือว่าเขาดองไม่รู้นะ
อืม
แต่มันสดอ่ะ อืม กินไหม กินไหมมันเผ็ดเนาะ <laughs> อืม อืม ทุกคนดู วิว หาดคุ้งวิมาน
นี่กำลังกำลังจะตก
เหมาะมากกับการมาถ่ายรูป แล้วก็มี streetfood แต่ปาดูนู่นของโน้นนู่น
อืม
หมูกระทะส้มตำกาแฟ
อืมหมูกระทะตรงนี้เออ
ชากาแฟ มีทุกอย่างเลย
อืม คึกคักมากเลยเนาะ แต่หนูเนี่ยไปไหนมาไหนไม่พ้นส้มตำ อ่ะ
อีกสักคำ
ผ่านไหม
อืม ค่ะ
อ่าชวนคนมาเที่ยวหน่อยคุ้งวิมาน
มากันเยอะๆนะคะ <laughs> ขอกินส้มตำก่อน
บ๊ายบาย
บาย